สวัสดีค่ะ วันนี้วันที่ 9 นะคะ เดือนกรกฎาคมนะคะ 2565 นะคะ คันนี้จะส่งไปลำปางนะคะ คันนี้ราคา 31,900 บาทค่ะ เช็ดรถทำความสะอาดเรียบร้อยนะคะรอห่อนะคะ รีวิวให้ลูกค้าก่อนจัดส่งนะคะ ราคา 31,900 บาท รวมจัดส่งแล้วทั่วประเทศเลยค่ะ รุ่นนี้นะคะ ประกันมอเตอร์ 5 ปีเลยนะคะ แล้วก็ที่สำคัญนะคะไฮไลท์ของเขานะคะ มีตัว timer หรือตัวตัดไฟแถมให้ด้วยนะคะ เฉพาะบริษัทนี้เท่านั้นนะคะ บริษัทอื่นยังไม่แถมมานะจ๊ะ บริเวณกระบะนะคะ กระบะจะเป็นแบบนี้ค่ะ กระบะจะเป็นเปิดออกมาได้ มีกุญแจเปิดอยู่ด้านหลังบริเวณตะกร้านี้นะคะ นี่นะคะ จะมีกุญแจเปิดอยู่บริเวณนี้นะคะ พอปิดกล่องลงไปก็จะกลายเป็นที่นั่งแบบนี้ค่ะนะคะ มีเบรกมือนะคะ เปิดกุญแจแล้วก็บิดไปได้เลยเช่นกันค่ะนะคะ หน้าจอโชว์สถานะแบตเตอรี่ 3 ขีดนะคะ สีแดงก็คือระดับสุดท้าย แบตลด 2 ขีดชาร์จเพิ่ม 3 ชั่วโมงได้เลยค่ะ เปิดกุญแจมาดูระดับความเร็วนะคะ 1 2 3 ค่ะ บิดคันเร่งไปได้เลยค่ะ อันนี้ถอยหลังค่ะ แต่ดังไฟเลี้ยวนะคะ ไฟหน้านะคะ วิธีการใช้รีโมทกดสายฟ้า 2 ครั้งนะคะ เป็นการเปิดรถหน้าจอไฟติดแล้วนะคะ กดล็อกค่ะ กดล็อกค่ะ กดตัดสัญญาณนะคะ กดล็อกก็คือตัวนี้นะคะ มีเกียร์สโลว์ด้วยนะคะรุ่นนี้นะคะ ที่ชาร์จแบตเตอรี่อยู่บริเวณนี้ค่ะ